บรรยากาศภายในงานเริ่มต้นด้วยการปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนาเพื่อกลั่นกายและใจให้บริสุทธิ์ ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญสร้างอุโบสถ แปดสิบสอง ปีหลวงพ่อธัมมชโย สาม ภาษา โดยมีประธานนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรจีน่า กู๊ดแมน และกัลยาณมิตรวิกันดา มีจันวาเรซ ซึ่งการสร้างอุโบสถในต่างแดนถือเป็นมหากุศลที่สำคัญยิ่ง เพราะเปรียบเสมือนการปักหลักพระพุทธศาสนาให้มั่นคง โดยการสร้างครั้งนี้ก็เป็นการบูชาธรรมนะคะ แด่หลวงพ่อธัมมชโย ในวาระครบรอบ แปดสิบสอง ปี ซึ่งท่านเป็นครูผู้สอนธรรมะและเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสันติภาพโลก ผ่านสันติสุขภายใน พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และน้อมถวายภัตตาหารเพลที่จัดเตรียมมาอย่างประณีตเพื่อถวายแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญ ทำให้บรรยากาศเต็มเปี่ยมไปด้วยความอบอุ่นและปีติ ทุกท่านที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้นะคะ ก็สร้างเสริมบรรยากาศที่อบอุ่นร่วมกัน ภาคบ่ายพระอาจารย์ได้เมตตานำสาธุชนปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนา อีกทั้งยังนั่งสมาธิตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธัมมชโย ทั้งยังได้แสดงพระธรรมเทศนาเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้อง พร้อมกันนี้สาธุชนก็ได้ร่วมกันถวายปัจจัยบูชาธรรมแด่พระอาจารย์ ด้วยความปลื้มปิติที่ได้มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศล และสั่งสมความดีงามตลอดทั้งวันค่ะ